เรื่องของกรณีพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้หลายคนติดตามสถานการณ์แบบวันต่อวัน
ครับ ใช่ต้องติดตามกันต่อเนื่องครับสถานการณ์ล่าสุดซึ่งเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของความคิดความเห็นเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรนะครับเรื่องของท่าทีของรัฐบาลล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับตามกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านรองนายกภูมิธรรมล่าสุดนี้ก็แสดงจุดยืนครับแน่นอนว่าเราจะยึดหลักสันติวิธีครับโดยจะมีการใช้
ค่ะ
MOU 43 ในการเจรจาครับเบื้องต้นมีการกำหนดวันในการเจรจาแล้วนะครับและยืนยันว่าเรื่องของการใช้สงครามนี่จะเป็นบรรทัดสุดท้ายครับ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าจุดยืนเนี่ย พูดมาบอกมาหลายครั้งแล้วนั่นก็คือการยึดมั่นในแนวทางแก้ไขแบบสันติวิธีครับหลีกเลี่ยงความรุนแรงและยึดมั่นรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประชาชนสิ่งที่กองทัพทำอยู่ตอนนี้คือการเตรียมความพร้อมเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศซึ่งเตรียมการอย่างเหมาะสมครับไม่มีความบกพร่องส่วนเรื่องของการเจรจา นายภูมิธรรมยืนยันบอกว่าการเจรจาเนี่ยจริงๆมีการพูดคุยกันมาโดยตลอดครับสิ่งสำคัญก็คือตอนนี้ขณะนี้กำลังเริ่มต้นการเจรจาโดยยึด MOU 43 MOU 2543 เนี่ยนะครับและกลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนประเด็นเรื่องของการปิดด่านชายแดนครับ เรื่องของการปิดด่าน ไม่มีการสั่งปิดและไม่มีความขัดแย้งกันในเรื่องนี้ซึ่งเรื่องการปิดด่านชายแดนเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะยกระดับยืนยันบริเวณด่านชายแดนยังไม่มีการวางกำลังแต่เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วการปิดด่านเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นจริงยืนยันว่าการตัดสินใจไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งครับแต่ว่ายึดผลประโยชน์ที่เป็นอธิปไตยของชาติและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับโดยท่านรองภูมิธรรมยังยืนยันถึงความเป็นเอกภาพและขอให้มั่นใจครับว่าหากมาถึงจุดสุดท้ายจะใช้สงครามเป็นบรรทัดสุดท้ายหากไปต่อไม่ได้ครับ
เรียนยืนยันนะครับว่าการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง ยึดผลประโยชน์ที่เป็นอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ยึดประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเองทั้งหมดเนี่ยเรามีความเป็นเอกภาพและให้ความมั่นใจว่าเมื่อถึงจุดสุดท้ายซึ่งเราใช้สงครามเป็นบรรทัดสุดท้ายสำหรับการไปไม่ได้ซึ่งมันละเอียดอ่อนมาก
ซึ่งต่อมานะครับนายภูมิธรรมก็ได้ให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งแล้วก็พูดถึงกองทัพนะฮะระบุบอกว่ากองทัพกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยทั้ง3หน่วยเนี่ยนะฮะได้พูดคุยกันมาโดยตลอดรวมไปถึงเรื่องนี้เกี่ยวพันกับสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ซึ่งอำนาจสูงสุดในการเสนอที่จะปิดด่านหรือไม่เนี่ยอยู่ที่สมช.พร้อมกันนี้ยืนยันว่าไม่มีการปลด พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2ครับเพราะว่าทำงานตามหน้าที่ดีอยู่แล้วซึ่งในวันนี้ครับก็เตรียมที่จะเดินทางลงพื้นที่กองทัพภาค2นะครับเพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานแล้วก็จะมีกระบวนการการพูดคุยทั้งการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชาซึ่งจะจัดขึ้นก็คือ 14 มิถุนายนนี้ครับที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ส่วนกรณีที่สมเด็จฮุนเซนแสดงท่าทีแข็งกร้าวมีการโพสต์ข้อความต่างๆนานาผ่านทางโซเชียลมีเดีย ระบุว่าไม่มีผลทางกฎหมายระหว่างประเทศครับท่านรองภูมิธรรมบอกเขาจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขาขอให้ประชาชนมั่นใจ เรายึดถือผลประโยชน์และอธิปไตยของประเทศเป็นหลัก เราพร้อมที่จะปกป้องประเทศและผลประโยชน์ของเราแต่ขอเลือกหนทางที่สูญเสียน้อยที่สุดนะฮะ
และท่านภูมิธรรมยังเคลื่อนไหวนะคะผ่านทางโซเชียลค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง X หรือว่า Facebook นะคะก็โพสต์ข้อความค่ะระบุว่าการแก้ไขปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชาเนี่ยต้องยืนอยู่บนฐานข้อเท็จจริงใช้การเจรจาเริ่มจากเบาไปหาหนักยึดมั่นในหลักสันติวิธีโดยรัฐบาลและก็กองทัพเนี่ยมีความเป็นเอกภาพนะคะ